สวัสดีครับวันนี้เนี่ยผมจะไปเก็บผลไม้ต้นนู้นนะครับผมต้นนู้นเลยนะครับผม ซึ่งต้นนู้นเนี่ยเป็นต้น ผลไม้ที่มีชื่อว่า ผลไม้ขบนั่นเองนะครับผม
ลูกตะขบลูก
ลูกตะขบครับผม
อ่าไปเดิน
นี่นะครับผมก่อนจะไปถึงลูกตะขบก็ก็จะมีบ่อนะครับผมอันนี้เป็นบ่อปลานะครับผม ซึ่งมีบัวอยู่เต็มเลยนั่นเองนะครับผม
มีปลาด้วยไหมครับ
มีปลาด้วยนะครับผม
มีปลาอะไรบ้างครับ
ปลาดุกปลาช่อน
ปลาดุกสีอะไร
ปลาดุกสีน้ำตาลค่ะ
มีกี่ตัวครับ
มีสี่ตัวครับผมมีสี่ตัว
ใหญ่ไหมครับ
ใหญ่ครับผม
อ่า เดินนำไปหน่อยครับ ไหนจะไปเก็บต้นตะขบตรงไหน
ต้นนู้นครับผม
เก็บถึงไหมอ่ะ
เก็บให้หน่อยสิ
เอา นึกว่าจะเก็บเอง
เก็บไม่ถึง
อ่า ถึงแล้ว
ถึงแล้วนะครับผม
ดูซิ มีไหม
ที่เจอก็จะมีแต่ความว่างเปล่านะครับผม
ดูซิ มีไหม
โอ้โหย
ลูกนี้ใช่ไหมอ่ะ
ฮะลูกไหนครับ ฮะมันเบนครับผมมันเบนมันเน่าแล้วครับผม
มันเน่าแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมใช่ครับมันเน่าแล้วครับ
ไหนดูซิ มีไหม ช่วยกันดูซิ
ออกมาไกลๆหน่อย
มีไหมข้างบน
ไม่มีเลยบะ โอ้ ไม่มีแล้ว
ดูซิ
ป๊าป๊าดูดิ ถ้าเกิดอยู่อยู่สูงป๊าป๊าเอื้อมนะ
เอา ยูยูทูบเบอร์ก็ต้องหาเองสิ อยู่ไหน ช่วยกันดูดิ
เฮ้
เอาแล้วไอ้นี่มันเรียกต้นว่าอะไรอ่ะ
ต้นมะละกอนะครับผมต้นมะละ
ใครใครปลูกไว้ครับ
กอพรครับผม
อืม ป้าพรอยู่ไหนเอ่ย
อยู่บ้านนู้นเลยครับอยู่บ้านนู้น
อืม ออกลูกมานานยัง
ฮะ
ออกลูกนานยัง
นานแล้วครับผมมันยังได้ลูกแค่นี้เองครับผมมันนานมากเลยครับ
สรุปวันนี้มีลูกตะขบไหม
ไม่มีครับผม
โอเค งั้นกล่าวลาเพื่อนๆก่อน
งั้นผมขอกล่าวลากล่าวลาเพื่อนๆก่อนนะครับสวัสดีครับแค่นี้ครับขอบคุณครับ
แค่นี้นะ